สวัสดียามเช้าเช่นเคยนะครับเพื่อนๆกับการดื่มกาแฟยามเช้าเพิ่มความสดชื่นสดใสก่อนไปทำงานนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ฝนตก ไม่สามารถออกไปถ่ายด้านนอกได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ลงรถนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกใส่หลังคานะครับเพื่อนๆ ไปดูฝนก่อน เป็นรินนะครับแบบนี้เปียกแน่นอน <laughs> ไม่ต้องสืบ นะครับเขาไม่ค่อยกล้าออกไปด้านนอกนะครับ ให้ชมบรรยากาศ ยามฝนตกยามเช้านะครับเพื่อนๆ ดูสภาพนะครับเป็นดินนะครับบ้านผมเป็นดินเป็นลูกรัง ครับออกข้างนอกก็ถนนก็จะเป็นคอนกรีตนะครับ ส่วนในบ้านนี้ก็จะเป็น พื้นดินธรรมดานะถนนก็ยังคงเป็น ลูกรังอยู่ <laughs> รินนะครับรินแต่เปียก ไม่กล้าเอาเครื่องออกมาข้างนอกนะครับเพื่อน เสี่ยงฝนดีไหม น่าจะลงได้นะ ดูนะครับน้ำท่วมขัง เช้าที่ฝนตกออกไปไหนบ่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นมันสาคูนะครับปลูกทิ้งไว้ให้พอพอพอเขาเรียกอะไร พอมีพันธุ์นะครับพอมีต้นพันธุ์ นะครับ ไม่ได้ ไปทำได้กินสักเท่าไหร่ <laughs> ถ้าจะเอาให้ดีต้องต้องยกล่องนะครับยกล่องเนาะ ไปตรงที่ไปได้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็น ต้นมะกรูดกับ ชมพู่โบราณนะครับอันนี้เป็นต้นมะกรูดนะครับ ข้างหลังก็เป็นยุ้งข้าวเนาะ อันนี้เป็น ชมพู่โบราณนะครับต้นชมพู่โบราณ ชมพู่แดงๆลูกเล็กนะครับ ที่เกิดเองนะครับไม่ได้ปลูก <laughs> หลงนิดนึง ก็ส่งกำลังใจเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเหนื่อยแค่ไหน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สู้ๆนะครับ ทำงานได้